ประกอบให้ดูนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ในกระปุกนี้จะเป็นวาล์วนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในกระปุกน้ำชุดสายยาง แล้วก็ สปริงสำหรับรัดสาย พลาสติก ตัวพลาสติกรูปตัว เอส สำหรับเอาไว้คล้องสายน้ำสายไฟเข้าด้วยกันนะคะ นะอยู่ในถุงนะคะวาล์วน้ำเราจะหมุนออกมาจะได้สองชิ้นค่ะหมุนออกแบบนี้นะคะหมุนออกแบบนี้จะได้สองชิ้นนะคะให้หาเทปพันประปามาพันตรงเกลียวตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ป้องกันไม่ให้น้ำไหลน้ำซึมออกมาเนาะต่อเข้าไปที่รูตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อเข้ากับกระปุกน้ำ นี่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นท่อนสั้นๆนะคะเราก็ เอาสปริงนะคะ สปริงสวมไปค่ะ ทำให้เกิดความยืดหยุ่นแล้วก็สายน้ำจะได้ไม่หักงอนะคะมีท่อตรงนี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่า solenoid valve ค่ะ solenoid valve หรือประตูน้ำที่จะปล่อยน้ำนะคะปล่อยน้ำเข้ามาทีละหยดทีละหยดน้ำก็จะไหลลงมาจากสายน้ำนี่แหละปล่อยเข้าทีละหยดทีละหยดเขาปล่อยน้ำทีละหยดเท่านั้นนะคะเวลาเรากดหนึ่งแป๊กน้ำออกหนึ่งหยดกดหนึ่งแป๊กน้ำออกหนึ่งหยดนะคะ สวมสายยางลงไปแล้วก็เอาสปริงรัดนะคะแล้วก็ ใช้ ตัวนี้คล้องกระปุกค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเติมน้ำไปแล้วเราก็จะปิดฝา แล้วก็เอาแขวนไว้เราจะต้องแขวนให้สูงนะคะกรณีที่ลูกค้าบางท่านถามมาว่าทำไมไอ้น้ำไม่ค่อยออกนะคะก็เป็นไปได้ว่าความสูงไม่ได้ระดับความสูงไม่สูงพอนะคะ แสดงว่ากระปุกน้ำอาจจะอยู่ไม่สูงเพียงพอนะคะประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ นะคะ สูงประมาณสองเมตรค่ะนะคะถ้าความสูงประมาณ อันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำ จะต่ำไปนิดนึงเพราะว่าอยู่ห่างจากเตาแค่นี้เอง ห่างจากเตาแค่นี้ต่ำเกินไปนะคะต้องให้สูงแบบนั้นเลยนะคะจะดีที่สุด ควรจะสูงสองเมตรอะค่ะจะดีที่สุดเลยนะคะ